ปอด
ลงหลายปี
น้ำลงแล้วบ่นี่ โอ้โห น้ำลงแล้วมาดำปลาได้มื้อแลงนี่
เสร็จ มันสิกัดตีนแล้วนะ เสร็จ เสร็จ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ย ขึ้นมาว่าเองอยู่ เอาตัวใหญ่ คันบ่ถืกนี่ถือว่า
บ่แม่น
เสร็จ
คือสิบ่รอด คือแล้ว คือแล้ว
เฮ้ย พี่ลูกเฮ้ย
เอามันไหม
จะมันลอยไป
เห็นอยู่ เห็นอยู่ ประคองกัน
เอาได้
อดเอา ออก เขาเห็นได้
ฮะ
เขาได้ยิน
ตัวสุกมาคุยตัวดิบลงมันเป็นอะไร
ก็เป็นสุกๆ ดิบๆ เห็ดไปแล้วเด้ สบายดีทุกคนในยามค่ำคืนทุกคน มื้อนี้มาผจญภัยอยู่ในป่านะทุกคน มากันสี่คนมื้อนี้ มาสู่ทีมงานอยู่บ้านยังดงพุ่งนี่แหละ ประมาณนี้นะ พากันมาหาอยู่หากินนะ แต่ว่าเฮาเดินทางมานี่ 28 กิโล แล้วก็เดินทางออกมาหาอยู่หากินอีกก็ประมาณ 5 กิโลหรือ 10 กิโลนี่แหละ ตอนนี้กำลังหาบ่องลงอยู่นะ โอ้ ทีมงานย่างก่อนละ เบิ่งสัมภาระเฮากับพอแห้งแล้วนะ นี่ ใกล้สิฮอดแล้วแหละ จุดหมาย ไหนๆ หัวหน้าพักอยู่นี่บ่
พักนี่แหละ ปลาเห็นเฮาไปส่องมาแต่พุ้น
การตะลุมขึ้นมาบ่
แม่น ไปการ
เป็นได้ไม้นี่เฮาเอาสู่ฟังมึงเนาะ
ถือว่าโอเค
โอเค
ถือว่าโอเค พอได้กิน พอได้กิน
หาปลา ดำน้ำมื้อนี้ เพิ่นว่าไม้นี่ เพิ่นเคยได้ปลาใหญ่ได้
โอ้ย ปลาเราได้ตัวนะ สปี
โอ้โห
แกงเบ็ดบ่ แต่มามื้อนี้ดำน้ำได้มื้อนี้ สี่คนมื้อนี้
สวบลายอยู่แถวนี้ เพิ่นลงมาบ่เคยได้จักโต ได้หั้นได้อยู่บอนขัวจมหั้นโลด
โอ้ย ได้แล้วตัวหนึ่งเลย
หมดลงไปนี่ได้เลย
เห็นก็ซ้ำได้โลดแล้วเนาะ
นี่เด้
หาเด้ โอ้โห เอา
ว้าย
เห็นแล้วได้ทุกคน
เอามันทึกเอามันทึก
เห็นแล้วพี่น้องปลาคอได้บ่
ตุ๊บ
เรียบร้อย
แหกมันแล้วแหกมันแล้ว
โอ้ปลาคอใหญ่เลย
โอ้
อ๋อ
ใหญ่ชุดเลยได้ดิ
บอลจัดแล้วทุกคน
พอกินแล้วสำนี้
ไปเมื่อ
ย่างลงมากำลังจะลงไปทาน้ำนะ เป็นปลาแล้วกันแวยิ่งก่อน้ทาง
โอ คือว่าเซียนว่าท่านได้มุดสำ
เย็นขนาดทุกคนเลยขนาดเรามันมะนาวแล้วด้วยนี่ เอาแต้มหนึ่งเลย
มัน
เต็มของเลยตัวเดียว
ไป
มาตัว
นำใบไม้ล่างแล้วมันจะ
มันใช้
ใสดี
เรียบร้อยบ่ทั้งนั้นเรียบร้อยบ่ อื้อกวนกรุบแล้ว กวนแล้ว
จุบแล้วจุบแล้ว
อื้อไปจังได๋ อื้อหลุด โอ้โห
โอ้
ปลาพี่อ้ายอีกแล้วนี่
มันโตใหญ่แท้นี่ฮะ
ได้ชับดีก็พอแล้ว
อ๋อปลาบ
ซ้ำนิ้วูมือนี่ โอ้ย เห็นแล้วทุกคนบ่บอลเห็นแล้วเห็นแล้วนี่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 
ลองเงี้ยเด้อ
ฮึดฮึดน้ำแล้ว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 
ใช่แล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เขาพูดได้หรือวะ
ได้ตัวใหญ่
เขาพูดได้เลยทั้งพี่
นี่เนาะ
ใช่เลยเว้นเสียเลย
หายแล้ว
โอ้ย ปากตัวบักไงหนึ่งคนเลย เนาะ ติดตามเมืองน้ำกันมาบอลสิได้จักโตมือนี่
คือว่าบ่สม
โอ้
บ่เสีย
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมือขึ้นแล้ว เนาะ
เน่แล้วท่านนี่เน่แล้วเน่แล้ว
แม่นบ่แม่นบ่ปลานะ แม่นบ่ฮะ แม่นบ่ฮะ
อ๋อ
เอา
เลือก
โอ้ปลาสองตัวปลาสองตัว
บ่ได้จักโตโอ้
เออได้ตัวหนึ่ง
เลือกเอาตัวใหญ่เด้
โอ้
เลือกเอาตัวใหญ่ชุดเลยได้ดิฮะ
อ๋อตัวแต่มีชิ้นเลือกขนาดเลย
ป้าเป็นงูดิ
น้ำมันใสเนาะมันแนมเห็นติเจ้าพลเยี่ยงอยู่ลุมเฮาอยู่เทิงมันก็แนมเห็น โอ้ย หนาวเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มถึงมองแล้ว
เริ่มหนาวแล้ว
เริ่มหนาวแล้ววะเดี๋ยวหากันเริ่มยังหึงอยู่ดอก ไปใส่ละหมูมันนะ
เอาอีกแล้วอีกแล้ว
เซ็ตมันสิกัดตีนแล้วนะเซ็ต เซ็ต
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ยขึ้นมาว่าโอ้ยอยู่ เอาตัวใหญ่ขั้นบ่ถึงนี่ถือว่า
โมเมน
เซ็ตเซ็ต
เอียงคนใจเลย
ปิ่นก้นใช่แล้วเอา นี่นี่หันข้างแล้ว
เอาจังหวะนี้
เฮ้ยโอ้บ่ทัน
เรียบร้อย
นี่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 เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดยิงทัดโอ้ย
ได้ตัวใหญ่นะ
เกือบ หมดหายใจเลย
เกือบโอ้ ยตัวใหญ่
ใหญ่แฮง
ใหญ่แล้ววะ
อยู่ด่านมันบอกใหญ่หนึ่ง
บ่มือเลย
แต่โอ้ตัวใหญ่เพิ่น
เน้นเน้นไหน ประสูตรบ่
หัวหน้าเพิ่นลงอีก เทื่อละสองคนนะ เขาขึ้นมาแล้วก็ เพิ่นลงไปอีก ค้างมือค้างยังให้มันอุ่นๆกันทุกคนโอ้ โหบ่ทันตัวนี้ โธ่ขู่มันบ่ อันนี้มุดป่านะ เฮ้ย
นี่แหละ
มุดแล้วมันจมเลย ตัดไม้งามมายิงคอลงดูซะ
เห็นเลย เห็นแล้ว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 
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้บ่ทัน โอ
ร้อย
้ บักใหญ่เลย
สาบหวานสาบโตโลด
โอ้
แน่นอนคือว่าเชี่ยวชาญอยู่นี่
เออไวได้เพิ่นนี่
แนวนี้กลุ่มลูกกลุ่มเมีย
เออ แต่ก็ยังบ่กุ้มได้
อย่าปาก
แต่จักสิกุ้มกินหรือบ่มื้อนี้กะ <laughs> อยู่ว่าแต่กุ้มลูกกุ้มเมียทอด โอ้ทางนั้นทั่ว ยุกเมื่อยยุกเมื่อย
ไก่สูเพื่อนเอาเว้ย กาย
เฮ้ยเฮากะ ยังออกห่างจากกองไฟบ่ได้พี่น้อง
เมื่อนั้นรถเลย โตหนึ่ง ทำนั่นเลย
จีเข้ากินทา เอากิน
แต่ เข้ามาให้บ่มีถ้วยมีหยังใส่ก็ถือว่าเมื่อกินอยู่ตูบพู้นแหละ
อุ่นเครื่อง มื้อนี้ลืมเอาถ้วยมาพี่น้องเอ้ย
กินอยู่แคบ
ว่าสิมาพากันมากินข้าวอยู่ บรรยากาศแคมห้วยแคมน้ำเลย แต่ว่าลืมถ้วยเดี๋ยวถ้าถามเบิ่งกันผู้เตรียมเครื่องมาก่อนว่า ได้เอามาหรือบ่ แต่ว่าเฮาเบิ่งคร่าวๆนั้นบ่เห็นแล้ว
กระตาข่อยได้สัก ตัวอยู่ในกระตา มีกระตา
ตานี้ นะ
เห็นบ่
ตานี้ โอ้ยหยัง
มีแต่แจ่ว
เกือบเป็นง่วง เออแต่ว่า ยังบ่เห็นผักหอมเลยหรือว่าอยู่ในกระติกบ่
ผักหอมอยู่ในนี้ เห็นในถุง หรือว่าในถุงซุมเจ้าบ่อันนี้
เนี่ยไร มันอยู่บ่
วนไปวนมาบ่กดเลย
พี่ยังบ่ติดกันคักอะไรนะ
ที่หมู่หมดเลยคุ้มให้แยกกัน
ดำไกลกันขนาดบ่มีถ้วยได้อาจารย์เอ้ย ให้เฮ็ดได้บ่มีถ้วยนะ
โม่เด้อ
เอามักโม่เฮ็ดถ้วย
เออ
<laughs> มันจิ ปลาเถอะปลาใหญ่บ่ฮะ
มากินอยู่สวนข่อยพุ่นแหล้วสัก
ถ้าจะ ว่า
<laughs> ป้าเถอะ สั่นคักแล้วได้นี่ได้
มันต้องปล่อยใหญ่อยู่ในของได้
<laughs> นึกว่าโอ่งลงซะดอก <laughs> อ๋อโถมันเลยเนาะ
นักเลยเดียวดิ
นักแล้วบ่
ว่านักหวาเนี่ย
นั่งหนาว
หนาวนัก
เป็นยังไง
คือ
คือ
คือสิบ่รอด
คือแล้วคือแล้ว
เฮ้ย พี่ลุกเฮ้ย
เอามันไหม
เห็นมันลอยไป
เห็นอยู่เห็นอยู่
เดี๋ยวจะเห็น มาเบิ่งดูซ้ำจุ่มเฮาอยู่บ่
บ่คือบ่คือ โอ้ปลาคอปลาคอปลาคอ
ปลาคอตัวหนึ่ง
อ่า
แล้วมาเทียบเบิ่งดูมาเทียบเบิ่งดู
โอ้บ่ซ้ำบ่ซ้ำ
ยังบ่ซ้ำเนาะยัง
บ่ซ้ำ
ระยะจะวนไก่โหด กินระยะทางของพวกนี้
มุดเฮิงไรมุดเฮิงซื้อได้ปลา
ว้า คนละทีบเลยเด้นี่
โอ้ตัว
ฮะเดี๋ยวให้สุเพิ่นเพิ่มความอบอุ่นก่อนจังว่ากันใหม่ว่า
นี่นะนี่
เป็น
ตีนข่อยออกควัน
มาปิ้งเลยเอาเลย
คนยิงตัวนี้นะ
ตัวเฮสิขี่กองไฟอยู่บ่ สิขี่กองไฟบ่เดี๋ยวนี้
ตอนลงเนี่ยปวดขี่เลย ลงแล้วปุ๊บปวดอีกเลย ขี่ฮดเขาเลย
ขี่กันเอา ขี่กันเอายอด
จุบเอว มันมุดบ่น้ำบ่เลิกน้ำตื้นมุดกูโก้อยู่
อยากมุดให้รีบหัวกับบ่มุดเว้ยมันตื้นไหนบ่แม่นว่าบ่อยากมุดรีบมุด น้ำนะ เสละหาน้ำมัน จนบ่กล้ามุด บ่อนอัน
เป็นวัง
เป็นวัง
พอได้กินอยู่ได้ทุกคนเลยมื้อนี้ก็
สมควรเนาะ
มีเมนูปิ้งแล้วก็เป็นก้อย
มันซูชิกันปลาขอ
บ่ลื่นนิดนึง
ปลาคอจุเจ้าลืนอยู่แต่ว่าปลาจุคอได้หลายกว่า
หักปลาคอยลื่น หักปลาคอยลื่น
เออปลาเจ้าลืนอยู่
แต่ฉันเจ้าได้หลายกว่าแต่ว่าปลาคอยลื่น
ปลาคอเจ้าใหญ่กว่า
เออ
ปลาคอได้หลายกว่า
เบิ่งระยะทางดำนี่มันจะเกิน
เลือกเอาปลาไปปิ้งแล้วก็ ตัวที่มันปิ้งบ่ได้ก็แม่นก้อย
เดี๋ยวไหนกระทึกเลย
คือบ่มก
โอ้ยเด้จะได้หอยอยู่เดียวดิ
โอ้ยจี
ป้ามาตั้งอยู่นี่
โคตรเบิร์ด ผู้เกลือคอย
ไม่หาย
หอยนี่บ่แม่นอันงมได้นี่ยิงเอา
โอ้โห ยิงเอาอีกหอยนี่
บ่แน่ป๋า
ยิงปลาไปถึงหอย
ว่าโอ้เรียบร้อยแล้วปลาหันถอดว่ามันหอย
จะแม่นๆเนาะหอยนี่อยู่ซื่อๆก็ยังยิ่ง
บ่จำเป็นยิ่งนะหอย
เฮ้ย ได้
สอกเก็ดมันก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราจะเฮ็ดก้อยมันนี่ก็สอกเก็ดมันออก ปลาพอดีก้อยเลยได้โต พอดีคำพอดีคำเลยนะ
แบบบ่ซอยได้บ่
บ่แล้วต้องซอยแล้วแต่ว่าพอดีคำปลาบ่น้อยปานใด
พอดีคำพอดีคำแบบบ่ซอยโดด ก้อยเป็นโตเป็นโตเลยยังวะ
เดี๋ยวมันโหดโพด เดี๋ยวมันติดเหลืองพี่น้อง
เอฟเฟกต์คักขนาด
จักอิหยังอันเฮ็ดมันปิ้ง <laughs> คือเมื่อยนี่แหละ
สู้ชีวิต ถึงไปปิ้งปลาก่อน
หายเนาะ กินทุกข์กินยาก
<laughs> บ่วงก็บ่มีถ้วยก็บ่มี
วิถีชีวิตกินข้าวปลา
ใส่กันไหม
บ่ได้กินง่ายเด้นั่นนี่ สั่นอยู่หยอกๆนี่
โอ้
เดี๋ยวสิปิ้งปลาได้บัดนี้
บ่บอลยังบอกว่าใส่ขี้รถ
เออใส่ขี้บ่ไหวเด้ <laughs> คันเอาขี้ออกจะไข้แน่อยู่
ไปย้อนบัด
พอได้ปิ้ง
ใส่หัวไปย้อน
เอ้ยว่าซอยหัวมัน สิเสียบนี่
มาจ้ะ
ซอยหัวมัน
เฮ็ดก้อยได้ดิเนาะ
ซอยนะหัวมันจะไว้เสียบมาบ่ซอย
ปลาหน่อยเฮาก้อยส่วนปลาใหญ่ปิ้งพี่ปลาคอกะ เฮ้ย
จะแสบเว้ย
แต่แซ่บแต่ดำคลืออยู่ปลาคอใหญ่เนาะ
หัวดำ บ่แม่นดำหัวปลาคอได้นี่ดำใหม่
หนาวเนาะ มีแล้ว10 โมงเดี๋ยวนี้นะ
คันบ่กลัว
ก็บ่กว่า
เอ้ยก็กดเบิ่งพี่เนาะ นี่โทรศัพท์ในข้างของ
เอาไหน
กดเอา
ออกเขาเห็นได้
ฮะ
เขาได้ยินได้
นั่นน่ะบ่
อืม ไปสิเบิ่ง
หัวก็ตัดออกแล้ว
พวกเคยใหม่เว้าพื้นปะเฒ่านี่เนาะ ผู้ซุเพิ่นมีแต่เคยใหม่ได้มานี่นะ
นี่ได้
เออ มากับพากมาอยู่ละปีละใดเด้ เคยใหม่
โอ้
เอา
ในที่สุด
เรียบร้อยแล้วนะ
ถ้วยบักโม่นี่ก็ได้ใช้เนาะ
โอ้
แล้วบ่เนี่ย
แล้วแล้วได้
อันนี้ใบนี่5,000หนึ่งได้นี่
ฮะ
เครื่องหนึง
เออ
เครื่องหนึงบ่
ใบหนึ่งยังบ่ทันใส่
เครื่องละ5,000บ่ตอนนั้น
โอ้เด้อ เบิ่งสีสันแม่ทุกคน เป็นตาอยากกินน้ำอยู่บ่
คักกระดอก
อ่ะเดี๋ยว
เรียบร้อยแล้วขาแต่ปิ้งปลา
ถ้าปิ้งปลาอีกหน่อยหนึง
เฮ้ย สิทายังนี่มันสุกบ่แล้วนี่
เออ
มันจะกินเลยนี่
ยังแต่หัวซื่อๆเอ้า
หัวน่ะไว้อัน
นี่มา เดียวกันเบิดแล้ว
มามาทุกคน
นอนยำเดียว
ข้าวฮ้อนๆหนึ่งมื้อเช้านี่ กินข้าวนำกัน กินข้าวเที่ยงเด้อทุกคนเลย
มากินข้าวเที่ยง
เที่ยงคืนละ
เที่ยงคืนดอกวะ
ปิ้งปลาเนี่ย
เอา
เบิก
ซีมึงดูส่วนมึงโม่เขาเนี่ย
ปรากฏข่อยยิงได้ได้นี่
พะนะ <laughs> จืออีกตัวของยังได้
ยังอ่ะนี่
ปลา
คือบ่เสียบมันเบิดอ่ะนี่
อืม
โอ้ยหัวเดียว
เอาใส่ใส่นี่ใส่นี่
เอา
งำเลยนะ
สองสามหัว
ยังก่อนยิงปลาโมแมนบุกอยากกินหัวมันผู
มามาทุกคน
ลองดูกัน
ลองเด้อผู้บ่เคยกินนะ
เขายังเกาะ
ผักเหนือทบหลายชื่อ
ซื้อนึงเนี่ยสิ
ก้อยปลา
ผักเหนือทบผักกาดดง
ปักกินน
ผักกินุน
ผัก
เข้ากันได้กินกับลำ
กับก้อยไก่ลาบไก่ ลาบกระห้องมากก็
ผักนี้สิ
ผักโตโยต้า
นั่งบ่ได้เมื่อบานเด้อ ปากันกินกันแจ้
พอดีได้ได้ย่าง เป็นไง
อะไรเป็นได้
ก้อยปลา
ครับครับครับ
เป็นได้คือบ่นางเดี๋ยวนี้
ทำไมคุณถึงไม่นั่ง
บ่ได้เป็นห่วงหยังดอกยันหัวซุปลง หมูสิบ่ได้กิน กินไปกินไปมันเป็นวินเบ้อหัวซุป
ใช่เพิ่นเอาลงไปล่างมาปรุงใหม่เนาะ
อืม เลือดก่อน ก็เป็นสุกๆดิบๆ
เฮ็ดไปแล้วเด้ โอ้มันไข่เนาะ
เบิกเขาว่ายังก็นั่งโดนพื้น เป็นอะไรก็ คาร่ำบ่ มันคาร่ำแบบไหน
มันสิค่าอยู่บ่
เออ อันนี้ บ่แม่นว่าบ่มักเด้ ยอมกิน
คันค่าแล้วบอกเด้อ
ใบ เด้อ
ยังบ่เฮ้ย
หักยอดนี่คือ
คันค่าลำแล้วบอกเด้อ
มีที่สาม
บ่เป็นหยัง
เขาสิไปมอดเครื่องเขา บ่ให้ตัวลำ
เดี๋ยวจะไปอยู่ซอย
หมอไปแวะหาดนำเขาไปถามเขา ไม่ได้เลย หายไปตายอยู่บ่หมอ ว่าสู่ของโตเว้ย ของโตเป็นตาลายกว่า เปิดเกมลำมันตนมัน ของเฮามันเป็นตามันได้ไหม
สามันบ่
พวกแกอ่อยยังบ่เป็นตาเท่าโต โตแกลำมันนี่เป็นตาลาย
เดี๋ยวจะไปขายมังนัดมาบัน
โอ้ย
นะมังนัดมาบ่บัน ไม่ทันชูน้ำมันมาได้เลย
ตัว
บ่นั่น
ปลูกมังนัดเท่านั้นตัวกันเลย
ไทบ้านไทเมืองเขาพาปลูกอ้อยบ่ปลูก มันบ่เป็นตา ปิดเบิดแล้วบ่อนนั้นน้ำ
กินข้าวอิ่มแล้วก็เอาของหวานอีกเนาะ เนาะนี่แหละถ้วยอันนี้ก็
ที่จริงของหวานน่ะทื่นแต่ก่อนของข้าวแล้ว มันผิดตำราหน่อยหนึ่งก็เลยเอามาเอาคืนหน่อยหนึ่ง
บ่แล้วเอาถ้วยเด้ตัวน่ะ
อย่าจุบเจ้าหนาวเด้อ ก็เลยงงโม่มา
เห็นมังโมอุ่นบ่
ย่างบ่ <laughs> อุ่นบ่หม้อ หัวกินเบิดแม่หัวปลาบูนเอาไหม
เออนั่นแหละแนวมันแซ่บ
กินข้าวแล้วเฮาก็สิได้พากันเมื่อหาบน อยู่บนนอนได้บัดนี้นะ
บ่หลับบ่นอนบัด
อันนี้มาหากินข้าวแลงซื่อๆได้นี่นะ
ไม่นอนอยู่พูนละแคมให้พูนละ
จักสิได้นอนบนได้แหละมื้อนี้ก็
ว่าได้รัดไก่ทั้งมื้อเช้า
ลัดไก่อัน
หลัดหมู่เฮา
แคมบ้านบ่
เอองัวก็หลายไก่ก็หลายออกมาลังลุดๆออกมายามมื้อเช้า
อ่ะเดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งนำกันทุกคนบนนอนเฮา นี่บนนอน บนนอนทีมงานเฮานะเพิ่นมานอนเผามัน วันนี้เฮามาเยี่ยมมายามกันเลยได้มาเฝ้ามันนำเพิ่นมาอบอุ่นเพิ่น
เออ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้อเช้านะตอนนี้มันมืด
เพราะว่า เมียเพิ่นก็บ่อยู่แน่ก็เลยได้มานอนอุ่นเพิ่นจักบาท
คันเมียเพิ่นอยู่เฮาก็คือสิบ่ได้นอนในนี้เนาะ
เออเมียเพิ่นอยู่เฮาก็บ่ได้นอนนี่ดอก
สบายดียามเช้าๆอีกเทื่อหนึ่งทุกคนเด้อ คืนนี้นี่ บนนอนเฮา ลุกเลยวันนี้นะ
ยังมาลุก ตื่นแล้ว
ไปได้
บ่
นี่แหละ บรรยากาศมื้อนี้อยู่บ้านดงพุ่งมื้อนี้ อยู่แคมบ้านมานอนแคมบ้านเพิ่น ฮะ บรรยากาศอยู่นี่ก็ซำนี้แหละทุกคนเลย บัดนี้จุมเฮาก็จะได้เดินทางเข้าไปในเมืองคือเก่า ประมาณ28กิโลเมตร ฮอด ว่าสะพานข้ามแม่น้ำโขงทุกคน ตอนนี้เฮา กำลังเมือบ่อนที่เฮาเฮ็ดเวียกหั้นแหละ นี่ ก็จะ
ลงหลายปี
น้ำลงแล้วบ่นี่ โอ้โห น้ำลงแล้วมาดำปลาได้มื้อแลงนี่
นั่นบ่
<laughs> ตอนเช้าก็หนาวแฮงทุกคน ใส่เครื่องมาแบบสองสามโตผู้ใด นี่ อยู่เลียบน้ำคองเลย แปะกับน้ำคองเลยนะ เส้นทางเฮาไปนี่กะ ฮะ ทุกคน มื้อนี้กะอยู่หน้าเวียกหน้างานแล้วทุกคน มื้อเช้านี้เฮาก็เอาแผ่นสังกะสีนี่ขึ้นไปมุง แล้วกะรู้สึกว่าฮ้อนมื้อนี้ บรรยากาศนี่แบบว่า เป็นตาอยากไปมุดน้ำนะ แต่ว่าไปเมื่อคืนนี่ โอ้ย หนาวขนาดทุกคนเลย ลงไปได้คราวหนึ่ง แต่ก็โชคดีที่ยังได้ปลาพอได้อยู่ได้กินนะ จะได้คลิปดีวิดีโอนี้เฮาก็จะได้มอดไว้อยู่ในเมืองอีกคือเก่าทุกคน อยู่ในเมืองสวรรค์ บ้านหยังตะหนวด บ้านหยังเฮาอยู่นะ
โพนสะอาด
บ่อนเฮาเฮ็ดเวียกหั้นนะ
แม่น โพนสะอาด
อยู่บ้านโพนสะอาดทุกคน คันผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็อยากแวะเวียนมาหาก็มาได้นะ บ้านโพนสะอาดอยู่ในแถวๆ สวรรค์นี่ละ อยู่แคมคองเลย เอ้า คลิปนี้วิดีโอนี้ก็มอดไว้ส่ำนี้นะทุกคน ขอบมุกขอบใจหลายๆ เด้อ